ว้าววารุตาเจออะไรคะเนี่ยสามทหารเสือรอให้วารุตาเก็บรีบเก็บก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ333เลขเด็ดงวดนี้ค่ะ วารุตาเจอ3 บาทมุมนี้ขอเก็บก่อนค่ะ3 บาท สามีเก็บ3 บาทค่ะนู่น สวัสดีค่ะเจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ เราก็จะออกไปเก็บขวดกันยามเย็นค่ะ วันนี้ก็ขอให้เราได้เจอแจ็คพอตรัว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 นะคะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ 5 บาทค่ะ ขอเก็บก่อนค่ะ นี้อีก3 บาทใช้นมเก็บเลยจ้า บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงาทีเดียวเลยค่ะ แต่เราก็ยังเจอรัวๆนะคะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ สามียืนรออยู่ข้างหน้านู้นแล้ว เงียบเหงาจริงๆเลยค่ะ 9:10 น.สามีไปมุมโน้นวารุตามามุมนี้ค่ะ เมื่อกี้เจอคุณลุงใจดีแกบอกว่ามีคนมาเอาไปก่อนหน้าเธอและเสียแล้วว่าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณตาคงจะมาเอาไปก่อนหน้าวารุตาค่ะ บรรยากาศเงียบเหงาจังเลยค่ะวันนี้ เมื่อกี้แฟนบอกว่าเธอฉันเจอกระป๋อง2 กระป๋องว่ายังไงฉันได้ตั้ง18 บาทเนี่ยว่ายังไงแบนอีกแล้วค่ะแต่ขอเก็บเพราะเขาก็ยังคงเป็น9 บาทเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามาขอลุย ริมแม่น้ำรัวก่อนที่ฟ้าจะมืดนะคะมาช่วยส่งกำลังใจขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  รีบเดินกันค่ะก่อนที่ฟ้าจะมืด แฟนบอกว่าเธอรีบหน่อย ฟ้ามืดมาเราก็จะมองไม่เห็นขวด รีบแล้วจ้าขาสั้นๆรีบที่สุดแล้วจ้ะเนี่ย ฟ้าเริ่มมืด หลอดนีออนก็เริ่มติดนะคะ เราต้องรีบเท่าที่เราจะรีบได้แล้วค่ะเมื่อกี้เราก็เห็นคุณยายเธอมีขวดเต็มถุงเลยค่ะ สายน้ำสงบนิ่งทีเดียวเลยค่ะแล้วก็ใสเหมือนกับกระจกทีเดียว เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยมีสปอตไลท์ของ ของไอ หน่วยดับเพลิงค่ะ แฟนบอกว่าเขาคงหาอะไรหรือเปล่าเธอมีอะไรหายหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆกันหน่อยนะคะสปอตไลท์เมื่อเจอกับกล้องวารุตาแทบจับไม่ได้คือ ลูกไฟดวงใหญ่ตัวนั้นไอ้ตรงนั้นล่ะค่ะนั่นคือสปอตไลท์เขากำลังเดินหาหรือว่า กำลัง ก็เรียกว่า กำลังฝึกซ้อมอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่แน่ใจ อยากรู้ก็ต้องไปดูใกล้ๆกันแล้วค่ะ เมื่อปีก่อนหน้าโน้นหลายปีทีเดียวเลยนะคะก็มีหน่วยฝึกซ้อมดับเพลิงแบบนี้เหมือนกัน น่าจะเป็นหน่วยฝึกซ้อมวารุตาได้ยินเสียงเด็ก น่าจะใช่ค่ะ ฟ้ายังไม่มืด แต่เราก็ต้องรีบเร่งค่ะเนื่องด้วยว่าเวลามืดมาแล้วคือมืดสนิทจริงๆมองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะเป็นการฝึกซ้อมเด็กค่ะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะกันอยู่ ที่นี่เขาจะมีกิจกรรมให้เด็กนะคะ ฝึก การดับเพลิงดับไฟเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินหรือจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่หน่วยงานทางราชการเขาจัดสรรให้เด็กได้ร่วมกิจกรรมนะคะ แต่วันนี้แปลกมามืดเชียวค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  มองหากันค่ะ ปริมาณน้ำเริ่มลดลงไปทุกทีแล้วค่ะหลังจากที่ฝน หยุดตกอยู่หลายวันทีเดียว วันนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงามากๆเลยค่ะมีแต่เด็กมุมโน้นที่ฝึกซ้อมดับเพลิงกำลังตื่นเต้นค่ะ กำลังสนุกสนาน กำลังฝึกฉีดกันใหญ่เลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ แฟนบอกว่าไม่มีเลยเหรอวันนี้ สามีแซว ไม่มีไม่มี ก็ อย่าง
Aber nicht lang, ja, da müssen wir wieder rumdrehen jetzt.
พนักงานกำลังฝึกซ้อมกันใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลย นี่คืออุปกรณ์รถที่เขาใช้ในการดับเพลิงก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างด้วยกันนะคะ นี่สปอตไลท์ด้านบนค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเพราะว่ามีหลอดไฟจาก หน่วยงานดับเพลิงค่ะทำให้ริมแม่น้ำรัววันนี้ไม่มืดมิดเลยค่ะ แล้วก็มีผู้คนมาคอยส่งกำลังใจน่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กด้วยนะคะ ไปเดินกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้วรุตากำลังเดินกลับนะคะ บรรยากาศวันนี้ดูนี่นะคะ เพราะว่าจากหลอดไฟนู่น ทำให้ไม่มืดแสงสว่างส่องจ้าทำให้แบบ วันนี้ ริมแม่น้ำรัวไม่มืดแล้วค่ะ วันนี้ไม่มืด บรรยากาศเริ่มมืดครึ้มลงไปทุกทีแล้วค่ะ แต่เจอ3 บาทในความมืดขอเก็บก่อนค่ะ เราเดินกลับมาจากริมแม่น้ำรัวแล้วนะคะ เมื่อกี้เห็นรถดับเพลิงเก็บของเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งกันก่อนเลยนะคะ มีคนกำลังส่งอยู่ค่ะ1 ยูโร 13 เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ1 ยูโร 20 เซนต์1 ยูโร 20ได้มาแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินดูที่ ป้ายรถเมล์แล้วก็ลานจอดรถไปกันเลยค่ะ เรามาดูในความมืดไม่มีค่ะ ป้ายรถเมล์อยู่ตรงข้างหน้าของเรานี่เองค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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 นะคะ ว้าววารุตาเจออะไรกันเนี่ยสามทหารเสือรอให้วารุตาเก็บรีบเก็บก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ333เลขเด็ดงวดนี้ค่ะ เจอ3ขวดชื่นใจจังเลยค่ะ เดินกันต่อเลย ค่อยมีแรงเดินขึ้นมาหน่อยค่ะ ไปเลยกันเลย วันนี้โบสถ์เงียบสนิทเลยค่ะ ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้น นู่นสามีกำลังเดินมาค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอรัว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 แจ็คพอตรัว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 นะคะ ไม่มีไปกันค่ะ ถามแฟนเธอได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้เลยเธอ เมื่อไม่ได้ก็เดินต่อจ้า วันนี้ค่อนข้างเงียบเหงาจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาจะขอไปส่งที่เก็บได้เมื่อกี้นะคะ ไปค่ะ เข้าไปส่งกันวรุตาได้ 23 เซนรีบไปขึ้นเงินที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ 30 เซน บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาไม่มีรถสักคัน ไม่มีเลยค่ะ เงียบจริงๆ วันนี้วารุตาได้1ยูโร80 เซนตีเป็นเงินไทยคิดแบบง่ายๆนะคะ นั่นก็คือ50 บาท 50 บาทสำหรับเราในวันนี้ก็ถือว่ายังโอเคนะคะ เรายังไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า แต่เราก็ยังได้เงินของเราติดมือกลับบ้านไปเสมอ ก็ถือว่ายังเป็นความโชคดีของเราอยู่ค่ะ แมงมุมค่ะ เขาไต่มาจากนู่น แล้วก็ไหลลงมาเรื่อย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 หย่อนตัวลงมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยคนที่นี่เขากลัวแมงมุมกันนะคะ อุ้ยเขาไต่ลงมาแล้วค่ะนู่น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 ไปแล้วค่ะ เขากำลังมีไข่ด้วยนะคะ เมื่อกี้สามีเจอ9 บาทค่ะ อยู่ในมือแล้วค่ะ สำหรับกำลังใจที่เราได้มีได้ในทุกวันนี้ ก็เกิดจากแรงเชียร์กำลังใจของทุกๆท่านที่ส่งมาให้เราได้เก็บขวดรัวๆได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาช่วยเก็บมาช่วยถือแล้วก็มาช่วยลุ้นส่งกำลังใจกันแบบรัวๆทำให้เราไม่เคย เขาเรียกว่าความโชคดีเราก็ไม่เคยเลยที่เราจะไม่เจอเรามีเงินกลับบ้านทุกวันขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย